สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยกับนักวิจัยค่ะ สวัสดีสุขศรีค่ะปัจจุบันนะคะเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษานะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 13 แล้วค่ะนะคะสำหรับ EP เนี้ยนะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรรัตน์ จีระวัฒนานะคะวันนี้นะท่านจะมาพูดคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียกอาจารย์โบ๊ทเนาะเพื่อให้เป็นกันเองนะคะ
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์โบ๊ทเชี่ยวชาญด้านไหนคะอาจารย์เชี่ยวชาญด้านไหน
จริงๆแล้ว วิชาหรือว่าสาขาที่ผมสนใจเนี่ยผมก็จะสนใจเรื่องกฎหมายประกันภัยและการบริหารความเสี่ยงแล้วก็จะมีในส่วนของกฎหมายพาณิชย์นาวีครับก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองส่วนเนี้ยประกันภัยฝั่งหนึ่งแล้วก็พาณิชย์นาวีฝั่งหนึ่งเป็นประกันภัยกับเป็นเรื่องเรือแล้วก็เลยกลายมาเป็นหัวข้อวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการประกันภัยทางทะเล
อืม มันเกี่ยวข้องกันอยู่เนาะ อ๋อ ใช่สำหรับหัวข้อนะคะหัวข้อที่ท่านอาจารย์ได้ทำเนี่ยนะคะท่านได้รับทุนนะคะจากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะในปี 65
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านได้ทำส่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะในปี 66 นะคะโดยหัวข้อเนี่ยนะคะเป็นหัวข้อว่าร่างพระราชบัญญัติการประกันภัยทางทะเลพศจุดๆนะคะควรมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการชำระค่าสินไหมทดแทนล่าช้าหรือไม่นะคะชื่อยาวนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวร่างขึ้นมานะคะอันนี้ก็เลยอยากจะรบกวนท่านอาจารย์โบ๊ทเนี่ยลองเล่าสักนิดนึงว่ามันมีความเป็นมายังไงหรือมันมีปัญหาอะไรอาจารย์ถึงทำหัวข้อนี้ค่ะ
ชื่อยาวนิดหนึ่งฮะ เป็นการตั้งคำถาม อืม โอเค ได้ครับอ่ะอย่างแรกครับก็ต้องขออนุญาตขอบคุณทางคณะนิติศาสตร์ด้วยนะครับขอบคุณทางอาจารย์ด้วยที่เปิดโอกาสให้ คณาจารย์ในคณะเนี่ยได้มีโอกาสในการทำงานวิจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม
หัวข้อสำหรับที่ผมได้เสนอไปได้ทำไปเนี่ยครับมันเริ่มจากตอนที่เราเรียนวิชากฎหมายประกันภัย
อืม
เราเจอในมาตรา 868 ที่เขียนว่าประกันภัยทางทะเลให้ใช้กฎหมายทะเล แล้วเราก็ไม่เคยมีกฎหมายทะเลที่ว่าด้วยเรื่องประกันภัยทางทะเลมาเลย
อืม อืมอืม
นะครับจนกระทั่ง กรมเจ้าท่าเนี่ยในปี 2540 เคยร่างพรบออกมาหนึ่งฉบับนะฮะตอนนั้นเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบก็คือสพวสำนักงานส่งเสริมกิจการพาณิชย์นาวี
อืม
นะฮะเสร็จแล้วสำนักงานตรงนั้นเนี่ยก็ถูกยุบไป
อ
นะครับก็เลยไม่มีคนทำต่อจนกระทั่งปี
ืม
58 ครับ 2558 ก็มีคปภสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
อืม
มา หยิบมาปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่นะครับก็ด้วยเหตุผลเดิมนะครับก็คือเราไม่มีกฎหมายประกันภัยทางทะเลเป็นการเฉพาะ
อืมซึ่งอันเนี้ยอาจารย์พี่ขัดนิดนึงนะคือพี่อะตอนแรกอะพี่ขนาดเป็นนักกฎหมายนะพี่ก็ยังไม่ทราบนะพี่คิดว่ามีแล้วคิดว่าแบบ
นะครับ ใช่ไหมฮะ ประมวลแพ่งตั้งแต่ปี 2460 กว่าๆใช่
เออ เออเวลาเรืออับปางเกิดโจรขับไปที่ไหนแล้วเจอโจรสลัดเราคิดว่ามีแล้วปรากฏเรายังไม่มีเนาะ
ใช่ ใช่ ยังไม่มีครับยังไม่มีครับคือที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็ใช้กฎหมายใช้ประมวลแพ่งมาตรา4เรื่องอุดช่องว่างของกฎหมาย
อ่าฮะ อ๋อโอเค
เป็นหลักกฎหมายทั่วไปมั่งเป็นหลักสัญญามั่งเป็นอะไรมั่งครับมันก็เลยทำให้เกิดความ ขัดแย้งกันเองในผลของคำพิพากษาเพราะใช้กฎหมายที่ใช้บังคับกับคดีไม่เหมือนกัน
อืมเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายเฉพาะ
นั่นแหละครับก็ ถูกครับใช่ครับนั่นคือปัญหาครับ
อืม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 
ทีนี้เวลาที่คปภ.ก็ดีกรมเจ้าท่าก็ดีเนี่ยเขาจะร่างกฎหมายประกันภัยทางทะเลขึ้นมาเนี่ยเขาเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปดูกฎหมายอังกฤษ
อ
นะฮะเพราะว่ากฎหมายอังกืฤษก็จะเป็นกฎหมายที่มีอิทธิพลต่อการค้าทางทะเลเป็นอย่างมาก
ม อ่าเพราะเขามีการขนของทางทะเลเยอะอืม
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประกันภัยทางทะเลนะครับก็มีการกล่าวกันว่า กฎหมายประกันภัยทางทะเลของอังกฤษเนี่ยไอ้ Marine Insurance Act 1906 เนี่ยมันแทบจะเป็น de facto international convention ไปเลยอะ
โอ้โหเออ
โดยในทางข้อเท็จจริงอะเพราะว่า สัญญามาตรฐานต่างๆในแต่ละประเทศที่เขาเอาไปใช้กันนะครับ
ก็คือจะดูแบบมาจากอังกฤษ
สัญญามาตรฐานเขาบอกเลยว่า this contract this policy subject to English law and practice เขียนแบบนี้เลยฮะ
อือหืออืมอืม
ให้เป็นไปตามกฎหมายอังกฤษ
แทบจะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศไปแล้วอืมอืมอืม
ถูกต้องถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องดูกฎหมายอังกฤษ
อือหืออือหืออือหือ
นะครับ ทีนี้กฎหมายอังกฤษที่ทางคปภ.ได้ไปศึกษามาเนี่ยนะครับก็แน่นอนที่ผมพูดไปตัวหนึ่งแล้วก็คือ Marine Insurance Act
อื ม
สังเกตปีครับ1906 เก่ามาก
ว่าอยู่เก่ามาก
เก่ามากไม่มีการแก้ไขเลยครับมันแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของธุรกิจประกันภัยของอุตสาหกรรมประกันภัยของอังกฤษมากว่าเขาแทบจะผูกขาดเรื่องนี้เลยใครมาแย้งมาอะไรเนี่ยลำบากมาก
อืม ไม่ได้เลยอืมอืมอืม
ฮะ จนกระทั่งปี 2015 ผ่านมา100 กว่าปี นะฮะก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมที่ดูมีแนวโน้มที่จะเป็นกฎหมายที่เป็นมิตรกับผู้เอาประกันภัยมากขึ้น
อ่าฮะ
นะครับแต่ก็ยังต้องประนีประนอมกับกลุ่มผลประโยชน์ในปี ของ ตามกฎหมายปี 1906 อยู่ดี
อือฮึอืม
นะครับทีนี้ เวลาเราพูดถึงกฎหมายประกันภัยทางทะเลของอังกฤษในปัจจุบันนะครับเราพูดถึง case law
อือฮึ
นะครับเพราะเป็น common law ใช่ไหมครับแล้วก็มี
ใช่
Marine Insurance Act 1906 เพราะว่า
อ่าฮะ
Insurance Act 2015 ที่แก้ไขใหม่มันไม่ได้ไปยกเลิกเขาทั้งฉบับมันแก้บางส่วน
อ๋อแก้ไขบางส่วนอืม
ถูกครับ ทีนี้ตอนที่คปภ.ได้ จัดทำร่างพระราชบัญญัติการประกันภัยทางทะเลเนี่ยนะฮะคปภ.เขาก็ได้นำเอากฎหมาย Insurance Act ปี
มันเป็นต้นแบบเนาะ
2015 มาดูด้วย
อืม
ใช่ครับแล้วก็ดู Marine Insurance Act 1906 ตรงนี้ต้องขออนุญาตขอขอบคุณคปภ.นิดนึงที่กรุณาให้ข้อมูลนะครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมไปทำปริญญาเอกแล้วเหมือนกันตอนปริญญาเอกผมก็ทำเรื่องประกันภัยทางทะเลนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็ได้ขอความอนุเคราะห์ข้อมูลจากทางคปภ.
ตรงนี้อ่าฮะ
ใช่ซึ่งท่านก็ยินดีให้นะครับผมก็ได้รับข้อมูลมาว่าอ๋อคปภ.เนี่ยเขาดูหมดเลยนะฮะตั้งแต่ Case Law Marine Insurance Act 1906 Insurance Act 2015 แต่ทีนี้ถ้าจำปีได้เนี่ยแล้วก็เทียบกับไปเป็นปีไทยเนี่ย
อืม
นะฮะคปภ.ทำร่างพรบปี 2558
อือฮึคือเขากลับมาปัดฝุ่นใหม่เนี่ย58
ตรงกับ ใช่ตรงกับปี 2015 นะฮะ
อ่า โอเค
ตรงกับปี 2015 นะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาของงานวิจัยนี้จริงๆเนี่ยครับก็คือในปี
อืม
2005โทษทีครับในปี 2016 คศ 2016 หรือปี 59 เนี่ยอังกฤษเขาได้ออกกฎหมายมาใหม่อีกฉบับหนึ่งชื่อ Enterprise Act
อือฮึ
นะฮะซึ่ง Enterprise Act ชื่อมันอาจจะไม่เกี่ยวกับประกันภัยใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วกฎหมายตัวนี้มันออกมาเพื่อแก้ไขกฎหมายอื่นอีกหลายฉบับนะครับแต่มันจะมีส่วนหนึ่งที่ มันตั้งใจจะมาแก้ไข Insurance Act
ตัวนั้น อ่าโอเค
2015 นั่นก็คือเรื่องการชำระค่าสินไหมทดแทนล่าช้าใช่ครับ
ล่าช้าอ่าฮะ
นะครับทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะผมก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าเราเลี่ยงกฎหมายอังกฤษไม่ได้นะเราดูกฎหมายอังกฤษเป็นตัวอย่างนะเราเอาเป็นเขาเป็น model law นะ แล้วพอเขามีกฎหมายที่เพิ่งแก้มาล่าสุดเนี่ยแล้วร่างพรบเรามันยังไม่เสร็จไง นะฮะร่างพรบ
เออเราต้องเอามาเติมหรือเปล่า
ใช่เราต้องเติมหรือเปล่าเพื่อให้มันเหมือนกับกฎหมายอังกฤษตามที่เราตั้งใจ
เออใช่ อ่าฮะ
นะฮะนั่นก็คือที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
ของงานฉบับนี้ครับตอนคปภ.กำลังร่างอยู่เนี่ย
อ่า
โทษทีครับ Enterprise Act 2016 เนี่ยยังไม่ได้ประกาศใช้ก็เลยเป็นไปได้ว่าคปภ.ก็เลยไม่ได้นำ
อืม ยังไม่ได้เอาตรงนี้มา
เข้ามาพิจารณาใช่
อืมซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวน
คือร่างพรบตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะครับก็คือครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ
ที่จะ
ผมเข้าใจว่าตอนนี้ร่างอยู่ที่กฤษฎีกา
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับอยู่ชั้นพิจารณาอยู่นะครับทีนี้ก็คือถ้ามันจำเป็นเราก็แทรกได้เลยใช่ไหมอาจารย์ไม่จำเป็น
เออใช่
คือ
แต่คราวนี้ก็
เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันประกาศใช้แล้วมาแก้ทีหลังมันลำบากกว่าไหม
ใช่แต่คำถามก็คือว่าใช่ไหมอย่างที่อาจารย์ถามก็คือว่าต้องมีหรือเปล่าอ่ะ
ต้องมีหรือเปล่า ใช่ต้องมีหรือเปล่า
เสร็จแล้วพออาจารย์ทำไปแล้วเนี่ยผลมันเป็นยังไงคะอาจารย์
พอทำไปแล้วเนี่ยนะครับก็เลยคือตอนแรกสุดเลยอาจารย์นะผมลองถามกว้างๆอย่างนี้อาจารย์ว่า เราสงสัยไหมครับอาจารย์ว่าเวลาที่เราชำระหนี้ล่าช้าเนี่ย
อืม
ทำไม
ปกติเราต้องเสีย
เจ้าหนี้จะเรียกค่าเสียหายเราไม่ได้
ซึ่งปกติมันเสียมันเขาต้องเรียกได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์เรารู้สึกแปลกๆนะว่า
ถูกไหม ในสัญญามันมีอยู่แล้วล่ะ
ผมก็รู้สึกแปลกๆว่า ทำไมอะก็จ่ายช้าเราเป็นหนี้เขาแล้วเราจ่ายช้าแล้วทำให้เขาเกิดความเสียหายทำไมเราจะเรียกค่าเสียหายเขาไม่ได้
เออเอออ๋อ
มันมีอะไรแปลกหรอ
เออตอนนี้คำถามก็เลยกลายเป็นว่าแล้วทำไมอังกฤษเขาต้องแบบ
ใช่ไหมอาจารย์ อังกฤษมันทำอะไรแปลกๆเนี่ย
ทำไมเขาต้องแบบเอ้ยไปซีเรียสกับการที่จะต้องทำตรงเนี้ยโดยเฉพาะสำหรับการประกันภัยทางทะเล
ใช่ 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 ใช่แล้วมันมีเรื่องอะไรแปลกเหรอ
มันต้องมีอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ
เออ
ผมก็เลยไปดูหลักกฎหมายสัญญาของอังกฤษมันก็เหมือนหลักกฎหมายไทยเป๊ะเลยนะอาจารย์เป็น
อืม เขาก็มีของเขา
case law ตั้งแต่ปี
อื ม
1800 กว่าๆเนี่ยที่ว่าการ เรียกค่าเสียหายจากการผิดสัญญาเนี่ยนะครับซึ่งการชำระหนี้ล่าช้าก็ถือเป็นการผิดสัญญาอย่างหนึ่งนะครับ
อืมใช่
มันก็จะดูเรื่องของ causation ไงอาจารย์ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลนะฮะดูว่าเจ้าหนี้เนี่ยได้รับความเสียหาย
อืมอืม อะไรบ้างเออ
ความเสียหายก็มีความเสียหายทั่วไปกับความเสียหายอันเกิดจากพฤติการพิเศษที่คาดหมายได้คาดหมายไม่ได้อะไรก็แล้วแต่
อืม อืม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 
นะฮะและอีกเรื่องนึงก็คือมีเรื่องของ mitigation ก็คือเรื่องของ
อืม
การบรรเทาความเสียหายนะฮะหรือพูดง่ายๆว่าคือเจ้าหนี้ต้องไม่ไปซ้ำเติมให้เกิดความเสียหายเพิ่มมากขึ้น
อืม อืมอืม
นะฮะหลักเหมือนไทยไหมอาจารย์คุ้นๆนะ
อืม ก็เหมือน
ผมว่าเหมือนนะครับก็เลยเริ่มขยับต่อไปเรื่อยๆนะฮะเราก็เลยไปเจอคดีคดีหนึ่งที่
เออ
Law Commission นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของอังกฤษที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายเนี่ยนะครับว่าเขาหยิบคดีขึ้นมาคดีหนึ่งนะฮะเป็นคดีปี 1999 นะครับก็คือคดีสปรังกับ Royal Insurance นะครับเป็นบริษัทประกันกับเป็นคนที่เขาทำฟาร์มครับอาจารย์นะฮะเขาทำประกันภัยเอาไว้นะครับแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์
อือฮึ อืม
ปรากฏว่าบริษัทประกันจ่ายช้า มันก็เลยส่งผลให้เขาเนี่ย
อืม
ไม่มีเงินทุนไปต่อยอด
อ่านึกออก
อาจารย์นึกออกใช่ไหมคือทรัพย์สินถูกทำลายและทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินที่เราใช้ในการประกอบธุรกิจ
เออ
เราไม่มีเงินมาซ่อมไม่มีเงินมาซื้อใหม่ธุรกิจเราไปต่อไม่ได้
เขาก็พูดง่าย ไปต่อไม่ได้ความเสียหายอืม
เราก็เกิดความเสียหายนะครับจนกระทั่งสุดท้ายผู้ประกันภัยรายนี้ก็ต้องเลิกกิจการ
โอ้นี่คือรุนแรงมากรุนแรงมาก
นะฮะ ขณะนั้นครับใช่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 นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าผู้เอาประกันภัยรายนี้ก็ มาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์นะครับแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายจากการที่บริษัทประกันจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้าด้วย
อืมอืม
ศาลปฏิเสธครับ นะฮะศาลบอกว่าไม่มีกฎหมายอนุญาต
อืม
ให้ศาลกำหนดค่าเสียหายจากการจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้าให้กับผู้เอาประกันภัย
อ๋อ
ไม่มีกฎหมายอนุญาต
อ่าฮะ
สงสัยนะอาจารย์ผมก็เลยพยายามดูต่อว่าแบบ ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ทำไมมันไม่เหมือนกับหลักกฎหมายสัญญาทั่วไป
อื
นะฮะ
ม
ทีนี้ค้นไปค้นมาเนี่ยนะครับมันมีการตีความหน้าที่ในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนของผู้รับประกันภัยที่ เราอาจจะไม่คุ้นเคยอย่างหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะหลักการอันเนี้ยนะครับเราเรียกมันว่า hold harmless นะฮะ hold harmless นะครับผมพยายามแปลเป็นไทยนะฮะ
อือฮึ
ว่าเป็นหลักการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย
อ่าฮะ
นะฮะเสร็จแล้วทีเนี้ยศาลอังกฤษก็ไปตีความว่าหน้าที่ของบริษัทประกันเนี่ยคือ hold the assured harmless
อ่าฮะ
ทำให้ผู้เอาประกันภัยไม่เกิดความเสียหาย นี่คือหน้าที่ของเขา
อืม
ฟังดูแปลก
อืมอืมใช่
นะฮะเสร็จแล้วไปทำยังไงใช่ไหมอาจารย์ทำให้ผู้เอาประกันภัยไม่ได้รับความเสียหายเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่าผู้รับประกันภัยผิดสัญญาแล้ว
อืม
เพราะว่าผู้รับประกันภัยมีหน้าที่ปกป้องหรือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับผู้เอาประกันภัย
ใช่พอทำพอเข้าใจาย
นั้นเกิดความเสียหายขึ้นแปลว่าผู้รับประกันภัยผิดสัญญาเพราะฉะนั้นผิดสัญญาการจ่ายค่าสินไหมทดแทนถือเป็นค่าเสียหายอย่างหนึ่งแล้ว
คุณก็ต้องรับผิดชอบ ใช่ อืม
แล้วหลักกฎหมาย common law ก็คือไม่มีการเรียกค่าเสียหายบนค่าเสียหายอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อคือเขาคิดแบบนี
ใช่ก็เลยกลายเป็น้ที่มาว่า
ทำไมเขาถึง enterprise ก็ถึงต้องมี
ถูกอาจารย์ถูกอาจารย์
เออคือเขาจะมาอุดช่องว่างไงอันนี้นั่นเอง
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ถูกต้องครับ
อ่ะอย่างนี้
ก็หลักไอ้เรื่อง hold harmless นี่แหละครับ
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าถ้าของเรามีเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว support อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเอาของอังกฤษมาใช้สิใช่ไหมโอ้ขออภัย
กำลังจะพูดต่อ ใช่อาจารย์กำลังพูดต่อกำลังพูดต่ออยู่ตอนท้ายๆ
<laughs> แสดงว่าอาจารย์อธิบายดีมากเลยพี่เข้าใจเลย <laughs> เออ
ใช่ใช่ใช่คือพอพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นภาพอาจารย์คือถ้าเกิดคนที่เราเป็นนักกฎหมายเราอยู่กับประมวลแพ่งเราอยู่กับอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็จะแบบว่าทำไมเรื่องนี้มันต้องมีด้วยอ่ะ
เออทั้งที่ของเราก็มีอยู่แล้วนี่นา
ใช่ไหมครับ ใช่มันแปลกประหลาดตรงไหนเหรออะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับก็เลยกลายว่าไอ้การตีความหน้าที่ของบริษัทประกันว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันแปลกสำหรับเรา
อะไรอย่างเงี้ยโอเค อืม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 
นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเขาเรียกค่าเสียหายไม่ได้
ไม่ได้เพราะเหมือนกัน
ครับ
เรียกค่าเสียหายซ้อนค่าเสียหายอีกทีหนึ่งซึ่งเขาทำไม่ได้
ถูกใช่ครับใช่ครับไม่ได้นั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นที่มาว่า
อ๋อ
คือศาลอังกฤษเองก็เข้าใจนะครับว่าเรื่องนี้มันก็แปลกอะครับแต่ว่าคือด้วยความที่เขาก็ติดล็อกกับกฎหมายของเขาอะ
อืม เขาก็เลยต้องออกกฎหมายมาซะเลย
เขาก็เลยได้แค่เสนอครับว่าเออจริงๆอะมันควรจะมีทางออกโดยทางนิติบัญญัติ
อ๋ออ๋อ อ๋อก็เลยเป็นที่มาของ Enterprise เนี่ย
ก็เลยกลายเป็นที่มาของ Enterprise Act 2016 นะฮะซึ่งใน
อ๋อโอเค
Enterprise Act 2016 เนี่ยก็มีเรื่องราวประหลาดตามมาอีก
อืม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 
นะฮะจากการที่ผมไปศึกษามาเนี่ยนะครับคือแทนที่เราจะกำหนดตรงๆเลยใช่ไหมอาจารย์แทนที่อังกฤษก็จะกำหนดตรงๆเลยว่าผู้รับประกันภัยต้องจ่ายค่าเสียหายถ้ามีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้า ก็เขียนในกฎหมายตรงๆอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะเขาไม่เอาจ้ะ
อืม อืม อืม
เขาไม่เอา เขาไปเขียนว่า ให้สัญญาประกันภัยทุกฉบับมีข้อสัญญาโดยปริยายว่า ผู้รับประกันภัยจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนภายในระยะเวลาอันสมควร
อ๋อ
ใช้หลักเรื่องของข้อสัญญาโดยปริยายเป็น implied terms
เป็นอย่างนั้นเลย อ๋อเออน่าสนใจยิ่งประหลาดยิ่งประหลาด
นะฮะยิ่งประหลาดไปอีก ยิ่งประหลาดไปอีกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะผมก็ไปดูต่อนะครับเขาก็มีการ
คราวนี้อาจารย์เดี๋ยวเราเอาไว้ให้คนอ่านไปดูว่าเดี๋ยวอาจารย์บอกหมดไปตามบ้างเออ spoil หนังไว้หน่อยนึง
อ๋อไปตามใช่ใช่เออเดี๋ยว spoil หมดนะฮะ นะฮะนั่นแหละครับ นั่นแหละครับก็คือนั่นแหละพอมันมีหลักอันนี้
<laughs> น่าสนใจแต่ว่ามันมีประเด็นน่าสนใจ
มันใช่มันมีประเด็นน่าสนใจอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าระยะเวลาสมควรอาจารย์
อืมอืม
เท่าไหร่
ถูกไหมก็ต้องไป
เท่าไหร่ใน Enterprise Act นี่มันให้รายละเอียดมาด้วยนะครับอาจารย์ว่าระยะเวลาอันสมควรเนี่ยควรที่จะตีความโดยอาศัยเรื่องอะไรบ้าง
คิดกันอีก อืมโอเคก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปตามอ่านนะคะว่ายังไง
นะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะข้อเสนอของอาจารย์ก็คือว่าจริงๆประเทศไทยไม่จำเป็น
คือพอกลับมาที่ประเทศไทยนะครับอาจารย์ครับเรา
เรามีหมดแล้ว เรามีหลักการแบบนี้
หน้าที่ในการใช้ค่าสินไหมทดแทนมันคือหนี้เลยครับหนังสือท่านอาจารย์จิตติติงสพัฒน์เนี่ยเขียนชัดเจนมันคือหนี้
อ๋อเออเพราะฉะนั้นอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับพระราชบัญญัติรับขนของทางทะเลที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ย
อืมอืม
พอเรามีพระราชบัญญัติรับขนของทางทะเลใช่ไหมครับอะไรที่พรบฉบับนี้ไม่ได้กำหนดเนี่ยมันก็ไปใช้เรื่องนิติกรรมสัญญาใช้หนี้
อืมก็คือกลับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันครับพอมันเป็นร่างพรบประกันภัยทางทะเลพอมันมีผลใช้บังคับขึ้นมาเนี่ยอะไรที่มันไม่พูดมันจะไปใช้นิติกรรมหนี้สัญญา
ไปสู่เรื่องนี้ ก็คือเรามีหลักตรงนี้อยู่แล้ว
ซึ่งเรามีหลักอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกฎหมายอังกฤษเป๊ะเลย
อืม อืมโอเค
นั่นแหละครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเห็นภาพเลยค่ะอาจารย์คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามอาจารย์ให้ฝากไปถึงนักวิจัยนักศึกษานะคะที่เขาอาจจะสนใจทำงานวิจัย
<laughs> นั่นแหละครับ ครับ
นะคะอะไรแบบนี้อาจารย์มีหลักการไงบ้างเพราะว่าของอาจารย์เนี่ยนะคะอาจจะเป็นงานที่ สุดท้ายเนี่ยผลมันคือเสนอว่าไม่เห็นต้องใส่ไม่เอานะคะเราไม่จำเป็นเสมอไปที่เราจะต้องไปแก้ไขตามนะคะอันนี้อาจารย์จะฝากอะไรสักหน่อยไหม
ไม่เอาใช่ใช่ ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ ผมเท่าที่เราสังเกตกันนะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือว่าเป็น thesis หรือว่าเป็นงานเขียนของนักศึกษาต่างๆเนี่ยเราจะมุ่งเป้าไปหาว่า ประเทศไทยควรเป็นภาคีอนุสัญญาฉบับไหน
อืม
ประเทศไทยควรออกกฎหมายอะไรประเทศไทยควรแก้กฎหมายอะไรแล้วเราก็มีกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายต่างประเทศมาเป็นโมเดล
อืม อืม
ถูกไหมอาจารย์แล้วเราก็ไปอ่ะเราต้องออกอันนู้นเราต้องออกอันนี้เราต้องออกอันนั้นจนบางครั้งเนี่ยที่กฎหมายมันเต็มไปหมดเลยอาจารย์
อืมใช่ถูก
นะฮะ แล้วก็จนบางครั้งเนี่ยสำหรับนักศึกษาปริญญาโทอาจจะแบบมันหมดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เออ
นะฮะอันเนี้ยผมพยายามคิดกลับข้างอาจารย์คิดกลับข้างว่า เราศึกษาต่างประเทศเพื่อให้เราเข้าใจว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไร
อืม
แล้วเราก็กลับมาดูของเราสิว่า
เรามีอยู่แล้วหรือเปล่าเออ
เรามีอยู่แล้วหรือเปล่าเรามีปัญหาแบบเดียวกับเขาหรือเปล่าคือถ้ามันไม่มีเนี่ยเราจะทำให้ ระบบกฎหมายของเรามันยิ่งซับซ้อนมันยิ่งเข้าใจยาก
ถูก ซ้ำซ้อนไปด้วย
เกิดความเข้าใจผิดอะไรไปมั่งหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าเราทำในมุมกลับข้างกัน
อืม
นะฮะ
ดีดีอาจารย์เพราะว่า
ผมว่าน่าจะเปิด area ได้อีกเยอะเลย
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเราแอบเข้าใจนักศึกษานะบางทีแบบเอ๊ะหนูทำมาแล้วอาจารย์แต่แบบข้อเสนอหนูคือไม่ต้องแก้คือเขาจะรู้สึกเอ๊ะแล้วตกลงข้อเสนอฉันมันได้ผลไหม
ครับ คือเขากังวลว่ามัน contribute อะไรถ้าเกิดไม่แก้แต่จริงมัน contribute นะครับมัน contribute ว่าเราจะได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ต้องแก้เราจะได้เกิดความมั่นใจว่าที่เราทำอยู่เนี่ยไม่แก้หรือไม่มีเนี่ยมันถูกแล้ว
เออมัน contribute อะไรว่าไม่แก้ใช่ ถูก ใช่ค่ะอาจารย์อันนี้เห็นด้วยมากเลยคือมันเป็นอีกลักษณะการทำวิจัยหนึ่งว่าผลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องเพิ่มกฎหมายต้องแก้กฎหมายเสมอไปนะคะ
อืม ครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับ
ก็วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงเลยท่านอาจารย์โบ๊ทนะคะที่ช่วยมาให้ภาพของเราถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะในงานวิจัยฉบับนี้เราได้เผยแพร่แล้วนะคะในเพจของ
ครับผม
ฝ่ายวิจัยนะคะก็ไปติดตามดูได้นะคะอ่านตัวเต็มได้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โบ๊ทอีกครั้งค่ะแล้วก็สวัสดีเจอกัน EP หน้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ